ค่ะ ตอนนี้เป็นประเด็นกันนะคะ เรียกได้ว่าใครที่ไปออกรายการโหนกระแสก็คือ มีโอกาสที่จะดังนะคะทุกคน เพราะว่าคนก็จะรู้จักกันทั่วประเทศเลย เพราะฉะนั้นใครๆก็อยากที่จะไปออกรายการโหนกระแสกันนะคะทุกคน อย่างเช่นตัวอย่างก็คือน้องพู่กันกับน้องแมงปอด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องพู่กันเนี่ยก็ได้ติดต่อมาหาทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะคะ ซึ่งเร็วๆนี้น้องอาจจะเข้ามาหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ อีกอย่างหนึ่งบอสบิ๊กก็ได้บอกกับน้องพู่กันว่า โอเค ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะไม่ซีเรียสนะว่าน้องอาจจะอยู่ค่ายไหน ให้น้องเลือกได้เลย ถ้าเป็นไปได้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยากจะทำซิงเกิลให้น้องนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทางซ้อฝันนะคะซ้อฝันก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันว่า อยากจะช่วยปลดหนี้ให้กับน้องแมงปอกับน้องพู่กันด้วยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนดังทางโลกโซเชียลก็คือพี่ดิวธีรพัฒน์ค่ะ พี่ดิวธีรพัฒน์ก็คือออกมาประกาศว่าอยากจะใช้หนี้นะคะ ให้น้องแมงปอกับน้องพู่กันด้วยก็คือจะมอบเงินให้เป็นจำนวน 200,000 บาท เพื่อที่จะ ปลดหนี้แล้วก็ช่วยแบบปลดทุกข์ให้น้องอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ค่ะ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่า คือ ไม่บังคับนะคะ จะยังไงก็ได้ อีกอย่างหนึ่งทางค่ายโตเกียวมิวสิกอ่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือลูกๆก็คือมีเยอะมีหลายคนอยู่แล้ว ที่เอาน้องพู่กันมาเนี่ยไม่ได้ว่าจะเอามาหาผลประโยชน์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วส่วนเรื่องส่วนตัวของน้อง เรื่องพ่อเรื่องแม่นะคะ อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของครอบครัว ไม่ได้เอามาเกี่ยวกันกับเรื่องการเรื่องงาน อีกอย่างหนึ่งพ่อก็ยังคงเป็นพ่อ แม่ก็ยังคงเป็นพ่อ ก็เหมือนกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละ เหมือนกันที่โอเค ทุกคนก็ต้องเคยทะเลาะกันกับ พ่อแม่มาอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็เขาก็ยังเป็นคงเป็นพ่ออยู่ดีอย่างนี้นะคะ คืออย่างซ้อฝันนี่นะคะ แกก็คือจะให้โอกาสน้องทั้งสองก็คือจะให้น้องเนี่ยมาทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการขายของอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะให้เปอร์เซ็นต์ให้คอมมิชชั่นน้องนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าน้องทำยอดได้อย่างเงี้ย ก็จะให้น้องเนี่ยทำงานต่ออย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตรงนี้จะไม่เกี่ยวกันกับ พ่อของ น้องพู่กันนะคะ ก็คือพ่อของน้องพู่กันก็คือยังคงใช้หนี้ต่อ ก็คือยังต้องใช้หนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีข่าวล่าข่าวกระแสข่าวมาแรงข่าวดังอะไรอีก เดี๋ยวจะไปตามเผือกแล้วเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ และขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบนะคะ ถ้ามีอะไรให้ปรับปรุงแก้ไขก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ